หลังจากที่เฮเลนาได้โผล่เข้าไปช่วยซาร่าเอาไว้ ต่อมาทั้งสองคนก็พากันกลับไปที่ห้องของเฟลิกซ์เพราะตอนนี้ซาร่ากำลังเป็นหนี้บุญคุณของเฮเลนาอยู่ และเธอก็ขอร้องให้เฟลิกซ์ช่วยดูแลเฮเลนาแทนเธอไปก่อน จนกว่าเธอจะจัดการกับปัญหาเสร็จแล้วกลับมาหาอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของเรเชล หลังจากที่แดเนียลถูกฆ่าตายไป เธอจึงอยากให้พอลมาเป็นผู้สังเกตการณ์คนใหม่ให้กับเธอ เนื่องจากเรเชลรู้อยู่แล้ว ว่าเธอเองก็ต้องถูกจับตาดูเหมือนกับพวกคนอื่นๆ ซึ่งแดเนียลก็คือผู้สังเกตการณ์ส่วนตัวที่คอยรายงานเรื่องของเธอให้กับลีเกียโดยตลอด แต่ว่าเธอก็เต็มใจกับเรื่องนี้และยอมให้ติดตามชีวิตของเธอได้ จากนั้นเรเชลก็สั่งให้ดรลีเกียยกเลิกการวิจัยเกี่ยวกับเซลล์ต้นกำเนิดที่กำลังทดลองอยู่ เพราะเธออยากจะให้โคซิม่าป่วยเหมือนเดิม จนกว่าซาร่าจะยอมมามอบตัว ส่วนทางฝั่งของเกรซี่ที่ตอนนี้กำลังถูกขังอยู่ และโดนเย็บปากไว้ไม่ให้เธอได้กินอาหาร เพราะเธอเป็นสาเหตุทำให้เฮเลนาหนีไปได้ ซึ่งเฮนริกกับแม่ของเธอที่ชื่อว่าบอนนี่ก็พยายามสอบถามให้เกรซี่ยอมสารภาพ ว่าเธอเข้าไปทำอะไรให้กับเฮเลนาถึงทำให้หล่อนหนีออกไปจากที่นี่ และเมื่อบอนนี่เห็นว่าเกรซี่ยังคงดื้อด้าน และไม่ยอมสารภาพความจริงสักที เธอจึงปิดประตูขังเอาไว้เหมือนเดิมเพื่อจะปล่อยให้เกรซี่เน่าตายอยู่ในนั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเฟลิกซ์เขาได้พาเฮเลนาไปฝากไว้ให้กับอาร์ตเพื่อจะให้อาร์ตเป็นคนช่วยดูแลเฮเลนาแทน จากนั้นเฟลิกซ์ก็กลับไปกินข้าวเหนียวมะม่วงกับคนเก็บศพที่ห้องของเขาต่อ แต่ว่าจู่ๆพวกตำรวจก็ได้พากันบุกเข้ามาในห้อง ซึ่งพอลก็ได้ตามพวกเขามาด้วย แล้วเอาปืนของแดเนียลที่เคยใช้ยิงตำรวจตายที่บ้านของเขา มาประทับรอยนิ้วมือของเฟลิกซ์ลงไปในนั้น จากนั้นพอลก็โทรไปหาซาร่าบอกว่าถ้าไม่ยอมมามอบตัว เขาจะเอาปืนที่มีรอยนิ้วมือของเฟลิกซ์ไปส่งให้กับตำรวจ แล้วเฟลิกซ์ก็จะถูกจับเข้าคุกในข้อหาฆ่าตำรวจตาย พอซาร่าได้รู้แบบนั้น เธอก็เลยติดต่อไปหาอาร์ตเพื่อจะขอให้อาร์ตช่วย ซึ่งอาร์ตก็บอกกับซาร่าว่าอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น และให้มาหาเขาที่ห้องก่อน แต่ว่าพออาร์ตได้วางสายจากซาร่าไปแล้ว จู่ๆเขาก็ถูกเฮเลนาเข้ามาเล่นงานแล้วแย่งปืนไป ส่วนทางฝั่งของเกรซี่ ในตอนนี้เธอตัดสินใจยอมสารภาพแล้วทำให้เฮนริกจึงทำการตัดไหมที่เย็บปากออกให้ แล้วเกรซี่ก็บอกว่าเหตุผลที่เธอพยายามทำร้ายเฮเลนาก็เพื่ออยากจะปกป้องทุกคนเท่านั้น เพราะเธอกลัวว่าเฮเลนาจะเป็นภัยต่อครอบครัว พอได้ยินแบบนั้นพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าจะยอมยกโทษให้ ถ้าหากว่าเกรซี่ออกไปตามหาเฮเลนาแล้วพาตัวกลับมาได้อีกครั้ง แต่ถ้าหากว่าเกรซี่ทำไม่สำเร็จ เธอก็จะต้องเป็นคนอุ้มท้องลูกของเฮเลนาแทน ส่วนทางฝั่งของดรลีเกีย เขาได้เข้าไปหาโคซิม่ากับเดลฟิน แล้วเล่าเรื่องของเซลล์ต้นกำเนิดให้ฟัง เมื่อ 20 ปีที่แล้ว มันได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้องแลบของบริษัททำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอยู่ในนั้นเสียชีวิต และข้อมูลของเซลล์ต้นกำเนิดก็สูญหายไปด้วยทำให้ในตอนนี้จึงไม่มีใครรู้ว่าเซลล์ต้นกำเนิดที่ใช้สร้างโคลนนิ่งขึ้นมาเป็นของใคร ดังนั้นตอนนี้เขาจึงพยายามทำการทดลองเพื่อค้นหาเซลล์ต้นกำเนิดที่แท้จริงของพวกโคซิม่าอยู่และดร.ลีเกียก็ยังบอกว่าเขาจะไม่ยอมทำตามคำสั่งของเลเชลเพราะต้องการให้โคซิม่าได้รับการรักษาต่อ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของซาร่าพอได้ไปถึงยังห้องของอาร์ตก็เห็นว่าตอนนี้อาร์ตกำลังถูกล็อกไว้กับเสาแถมเฮเลนาก็หนีออกไปจากห้องแล้วพร้อมกับทิ้งคำใบ้บางอย่างเอาไว้ให้ซึ่งเฮเลนามักจะทำแบบนี้ทุกครั้งถ้าหากว่าเธอกำลังจะลงมือฆ่าใครจากนั้นทั้งสองคนจึงพากันตามไปยังสถานที่ในคำใบ้ของเฮเลนาจนได้เจอกับรูปถ่ายของอีธานและซูซานแถมยังมีรูปของชายแก่คนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับอีธานเป็นอย่างมากซาร่าจึงคิดว่าบางทีอีธานอาจจะยังมีชีวิตอยู่และไม่ได้ตายจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อ 20 ปีก่อนในทันใดนั้นอาร์ตก็เห็นว่าปืนไรเฟิลที่อยู่ในกล่องมันได้หายไปแถมยังมีตุ๊กตาที่เหมือนกับเรเชลกำลังหัวขาดวางอยู่ทำให้ซาร่าจึงรู้ว่าตอนนี้เฮเลนากำลังคิดจะไปฆ่าเรเชลซึ่งทางฝั่งของเฮเลนาในขณะที่กำลังเล็งปืนอยู่ตึกตรงข้ามห้องของเรเชลซาร่าที่ตามมาถึงจึงพยายามกล่อมเฮเลนาให้วางปืนลงเพราะตอนนี้เฟลิกซ์กำลังอยู่ในกำมือของพวกมันถ้าหากว่าเรเชลตายเฟลิกซ์ก็จะถูกจับเข้าคุกซึ่งซาร่าก็บอกว่าเฟลิกซ์เป็นเหมือนกับน้องชายของเธอดังนั้นเขาก็เหมือนกับเป็นน้องของเฮเลนาด้วยทำให้เฮเลนาจึงยอมวางปืนแล้วกลับออกไปพร้อมกับซาร่าจากนั้นซาร่าก็เดินทางไปหาดร.ลีเกียที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อจะขอให้เขาช่วยปกป้องเฟลิกซ์จากเรเชลพร้อมกับเอารูปถ่ายของอีธานมาให้ดูบอกว่าตอนนี้อีธานดันแคนยังไม่ตายและเธอรู้ว่าดร.ลีเกียกำลังอยากได้ข้อมูลเซลล์ต้นกำเนิดที่เคยสูญหายไปในห้องแลบเมื่อ 20 ปีก่อนซึ่งอีธานเป็นคนเดียวที่จะสามารถทำให้รู้เรื่องนั้นได้เธอสัญญาว่าจะไปตามหาตัวอีธานมาให้ถ้าหากว่าลีเกียยอมรับปากว่าจะปกป้องเฟลิกซ์ทำให้ดร.ลีเกียก็เลยยอมรับข้อเสนอของซาร่าบอกว่าเขาจะหาทางจัดการกับเรเชลให้และจะหาวิธีรักษาอาการป่วยของโคซิม่าด้วยต่อจากนั้นซาร่ากับเฮเลนาก็พากันออกเดินทางเพื่อจะตามหาตัวอีธานไปส่งให้กับลีเกียแต่ในระหว่างที่พวกเธอกำลังแวะกางเต็นท์นอนพักพอลที่แอบตามมาด้วยก็ได้เข้าไปค้นดูของข้างในรถแล้วเจอกับรูปถ่ายของอีธานที่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนทางฝั่งของอาลิสันในระหว่างที่กำลังนั่งรวมกลุ่มบำบัดจู่ๆเธอก็ได้เจอกับวิกเตอร์แฟนเก่าของซาร่าที่ได้กลับเข้ามาเพื่อจะร่วมวงบำบัดด้วยทำให้ต่อจากนั้นพอเลิกกิจกรรมเสร็จอาลิสันก็คิดจะหนีไปทันทีแต่ว่าวิกเตอร์ก็ตามเข้าไปหาเธอซึ่งวิกเตอร์สงสัยว่าอาลิสันเป็นใครกันแน่และพยายามถามว่าเธอใช่ฝาแฝดของซาร่าหรือเปล่าพออาลิสันบอกไปว่าเธอคือมนุษย์โคลนนิ่งแต่ว่าวิกเตอร์ก็ไม่ยอมเชื่อและคิดว่าเธอกำลังโกหกเขาอยู่ ส่วนทางฝั่งของซาร่าที่ตอนนี้ได้เดินทางไปถึงยังโบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับโบสถ์ที่อยู่ในรูปถ่ายของอีธาน ซาร่าจึงบอกให้เฮเลนารอเธออยู่ในรถ แล้วเข้าไปยังโบสถ์แห่งนั้นพร้อมกับเอารูปของอีธานไปถามคนดูแล ว่าเคยเห็นคนที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่า คนดูแลจึงบอกว่าเธอเคยเห็นเขามาที่นี่ 2-3 ครั้งเพื่อขอดูเอกสาร ซาร่าจึงบอกว่าเธอคือลูกศิษย์ของศาสตราจารย์คนนี้ และขอดูเอกสารเหล่านั้นบ้าง เพื่อจะได้เอาไปใช้ในวิทยานิพนธ์ จากนั้นเมื่อซาร่าได้เข้าไปค้นเอกสารที่อีธานเคยมาดู เธอก็พบกับเบาะแสที่เกี่ยวกับเขา และรู้แล้วว่าจะไปตามหาอีธานได้ที่ไหน ส่วนทางฝั่งของเฮเลนาที่กำลังรออยู่ในรถด้วยความเบื่อ เธอก็หันไปเห็นบาร์ที่อยู่แถวนั้น จึงแอบออกไปจากรถเพื่อจะเข้าไปหาอะไรดื่ม และในระหว่างนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้าไปหาเฮเลนาและพยายามชวนให้เธอไปดื่มด้วยกันกับเขา แต่ว่าเฮเลนาก็ไม่ยอมสนใจ แถมยังไล่ให้เขาไสหัวไปอีกทำให้ชายคนนั้นจึงเริ่มโมโหแล้วคิดจะจัดการกับเฮเลนาแต่จู่ๆก็ได้มีชายอีกคนมาช่วยห้ามเอาไว้ ซึ่งเขามีชื่อว่าเจสซี่ และก็ดูเหมือนว่าเขาจะหลงรักเฮเลนาจึงพยายามเข้าไปคุยกับเธอด้วยความสุภาพทำให้เฮเลนาจึงรู้สึกชอบเขาขึ้นมาด้วย แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจูจีกันอยู่นั้น มาร์กก็ได้ตามมาคอยจับตาดูอยู่ เพื่อจะหาโอกาสพาตัวเฮเลนากลับไปหาเฮนริก และทันใดนั้นพอลก็ได้โผล่มาหาอีกคน เนื่องจากถูกเรเชลสั่งให้มาจับตัวซาร่า และก็ดูเหมือนว่ามาร์กกับพอลจะรู้จักกันมาก่อน พอลบอกว่าให้มาร์กเอาแค่เฮเลนาไปเท่านั้น และอย่ามายุ่งกับซาร่า เพราะเจ้านายของเขากำลังต้องการตัวเธออยู่ แต่ในระหว่างนั้นชายเมื่อตอนแรกก็รู้สึกไม่พอใจเจสซี่ ที่กำลังจะกินข้าวเหนียวมะม่วงกับเฮเลนาต่อหน้าเขา จึงรีบเข้าไปดึงตัวเจสซี่ออกจากเธอ แต่ว่าเขาก็ถูกเฮเลนาจัดการจนได้รับบาดเจ็บทำให้ต่อมาเฮเลนาจึงถูกตำรวจเข้ามาจับ ซึ่งในระหว่างนั้นพอซาร่าได้กลับออกมาจากโบสถ์เธอก็เห็นว่าตอนนี้เฮเลนาถูกตำรวจจับตัวไปซะแล้วทำให้ซาร่าจึงได้แต่มองโดยที่เธอไม่สามารถเข้าไปช่วยอะไรได้ ต่อจากนั้นพอเฮเลนาถูกพาตัวไปถึงที่โรงพัก จู่ๆเกรซี่ก็ได้มาประกันตัวให้กับเธอ พร้อมกับขอร้องให้เฮเลนายอมกลับไปด้วยกัน เพราะตอนนี้พ่อของเธอได้เอาไข่ของเฮเลนามาปฏิสนธิเสร็จแล้ว และอยากให้เฮเลนากลับไปอุ้มท้องเด็กที่กำลังจะเกิดมา พอเฮเลนาได้ยินแบบนั้นก็เลยยอมกลับไปกับเกรซี่ เพราะเธอเองก็อยากจะมีลูกเหมือนกับซาร่าบ้าง ส่วนทางฝั่งของอลิสัน เธอได้ตัดสินใจเข้าไปคุยกับวิกเตอร์ เพราะเห็นว่าตอนนี้วิกเตอร์ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายต่อเธอ ซึ่งวิกเตอร์เองก็บอกว่าเขาไม่ได้มีความแค้นต่อซาร่าอีกแล้ว และอยากลืมเรื่องทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น อลิสันก็เลยจะขอให้เขาไปช่วยเธอจัดห้อง เพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับครอบครัวของเธอที่กำลังจะมาเยี่ยม วิกเตอร์ก็เลยรับปากไปว่าเขาจะช่วย แล้วทั้งสองก็ตกลงที่จะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน แต่ทว่าเมื่อวิกเตอร์ได้กลับออกไปข้างนอก เขาก็เข้าไปหาแองจี้ที่กำลังนั่งรออยู่ในรถ เนื่องจากถูกแองจี้ส่งให้มาคอยจับตาดูอลิสันไว้ เพื่อแลกกับการที่เขาจะได้พ้นข้อหาที่เคยทำผิด และได้กลับไปมีอิสระอีกครั้ง ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของซาร่า เธอได้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่คิดว่าอีธานน่าจะอยู่ที่นั่น แต่ว่าเธอก็ดันเจอกับป้าเอส ที่ตอนนี้กำลังอาศัยอยู่กับอีธาน ซึ่งป้าเอสนั้นรู้จักกับอีธานเป็นอย่างดี และกำลังซ่อนเขาจากพวกไดแอดไม่ให้ถูกจับได้ จากนั้นเมื่อซาร่าได้เข้าไปพบกับอีธาน เขาก็เล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโคลนนิ่งให้ฟัง ซึ่งอีธานเองก็ไม่รู้ว่าโคลนนิ่งมีทั้งหมดกี่คน แต่ว่าซาร่าคือผลงานของโปรเจกต์ลีดาที่เขากับซูซานได้สร้างขึ้นมา โดยตอนแรกนั้นมันคืองานวิจัยของพวกทหาร แต่แล้วพวกคณะกรรมการบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์นี้ เพราะพวกเขาคิดว่ามันคือสิ่งที่ผิดจริยธรรม แล้วทำการสั่งให้ยกเลิกโปรเจกต์นี้ทิ้งไป แต่ว่าต่อมาพวกไดแอดก็ได้มาเซ็นสัญญารับช่วงต่อโปรเจกต์นี้แทน และชวนให้เขากับซูซานช่วยทำมันต่อให้เสร็จ จนสุดท้ายแล้วเขาก็สามารถสร้างพวกซาร่าขึ้นมาได้ และในระหว่างที่ซาร่ากับอีธานกำลังคุยกันอยู่ พอลที่กำลังแอบตามซาร่ามาก็เฝ้ามองอยู่ข้างนอก แต่ว่าจู่ๆป้าเอสก็ได้ออกไปหาเขาเพื่อจะคุยเรื่องบางอย่างกับพอล ซึ่งป้าเอสก็รู้ความลับของพอลว่าตัวจริงของเขานั้นเป็นใคร และทำไมถึงต้องเข้าไปทำงานให้กับพวกไดแอด ส่วนทางฝั่งของซาร่าหลังจากที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดจากอีธานแล้ว เธอก็บอกว่าจะพาอีธานกลับไปหาดร.ลิเกีย เพราะตอนนี้พวกเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย และเนื่องจากอีธานเป็นคนสร้างพวกเธอขึ้นมา ดังนั้นเขาจะต้องรับผิดชอบโดยการช่วยเหลือพวกเธอ แต่พอได้ยินแบบนั้นอีธานก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมไปเด็ดขาด เพราะลีเกียเคยสั่งไม่ให้เขากับซูซานเลี้ยงเลเชล แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมจึงคิดจะเปิดเผยความลับของลีเกียสู่สาธารณะทำให้ลีเกียจึงลงมือฆ่าซูซานภรรยาของเขาตายไป และเหตุผลที่เขาต้องหลบซ่อนตัวมาตลอดหลายปีนี้ ก็เพื่อหนีให้พ้นจากการตามล่าของลีเกีย